วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดราชบำรุงเขตบางแค ในการพระราชทานเพลิงศพนางสนานสุจริตกุล ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี นางสนานสุจริตกุลเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นบุตรีของอำมาตย์โทพระพิพิธสุนทร สนอสนธิรัตน์ กับนางจำปาสนธิรัตน์ สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนศรีพดุง และโรงเรียนอารยะ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา และโรงเรียนเตรียมปริญญา มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง และระดับปริญญาตรีจากคณะกฎหมายและการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวัยเยาว์นางสนานสุจริตกุลได้ถวายตัวเป็นข้าหลวงในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่ออายุ สิบสี่ ปีได้ถวายตัวเป็นข้าหลวงในสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี พระวรราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านครอบครัวนางสนานสุจริตกุลสมรสกับพันเอกอุดมสุจริตกุล มีบุตรธิดา ห้า คน ปฏิบัติหน้าที่ภรรยาและมารดาที่ดี อบรมสั่งสอนให้ลูกทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริต กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ อีกทั้งยังบำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นในหลักศาสนา และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งลูกหลานได้ยึดถือเป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเสมอมา